บังแจ็คกล่อมแม่แตงโมยุติฟ้องคดีฆาตกรรมเปลี่ยนเป็นคดีอื่นล่าสุดบังแจ็คราชาไฮเดอร์ได้บอกว่าเรื่องที่แม่แตงโมไม่ติดใจเรื่องคดีฆาตกรรมแล้วนั้นบังแจ็คเป็นคนบอกแม่เองเพราะยังไม่เห็นหลักฐานยืนยันชัดเจนจากนายอัจฉริยะแต่ที่เดินหน้ากับคดีนี้คือเรื่องทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแน่นอนตนมีหลักฐานที่เชื่อมโยงชัดเจนเดินหน้าฟ้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักฐานที่ตนมีไม่ได้เป็นการสร้างหลักฐานเท็จแน่นอนนอกจากนี้แม่แตงโมได้มอบหมายให้ตนเป็นคนพูดเรื่องคดีแตงโมทั้งหมดตนจึงขอให้แม่หยุดฟ้องเรื่องฆาตกรรมก่อนไม่อย่างนั้นหากหลักฐานไม่ชัดแม่จะโดนฟ้องกลับคนเดียวยอมรับว่าเป็นห่วงคุณแม่แม่อายุมากแล้วใครจะส่งข้าวถ้าแม่ติดคุกตนยืนยันว่าไม่มีการปั่นแม่ให้เปลี่ยนใจและไม่มีใครปั่นความคิดแม่ส่วนเรื่องสสเต้ที่ตำหนิสื่อว่าปั่นแม่จนแม่เชื่อจนเปลี่ยนใจนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดเรื่องนี้ตนอธิบายให้สสเต้รับทราบแล้วไม่มีใครปั่นอย่างไรก็ตามวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ทีมทนายและผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ฝั่งแม่แตงโมจะประชุมผ่านวิดีโอคอลเพื่อเปิดดูหลักฐานทั้งหมดว่าจะเดินหน้าคดีนี้อย่างไรโดยดูเรื่องการฆาตกรรมยืนยันว่าไม่เอาเรื่องส่วนตัวระหว่างตนกับอัจฉริยะมายุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโมขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ